ที่ไหนครับ
สวัสดีครับดีแม็กซ์ เจดีมวยไทยยิมครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมประมาณ3 อาทิตย์ได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เจดีมวยไทยยิมครับ
อยู่ที่เดิมเลย
กาฬสินธุ์เลย ครับ
มีใครช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้าง
ก็มีพี่ๆในค่ายช่วยกัน
พี่เพื่อนในค่ายเยอะกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ16ย่าง17แล้ว
สูงเท่าไหร่ครับตอนนี้
สูงประมาณ170ได้
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
ประมาณ59 ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอใครเพชรขุนศึกเคยต่อยกับเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ก็ศึกษามาแล้ว
เขามวยสไตล์
ก็มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ต่อยตามสไตล์เลย
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิคุยทีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ครับ ต่อยไว้ที่นี่นะครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับอินซีเหล็กเพชรแสงทองครับ
ไปมั่ง
ก็ชนะน็อกมา
ฉลองไปด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ครับ ประมาณ120ครับ
120วันนี้ต่อย100ของเรา122 แล้วก็ต่อยเราปอนด์ด้วยโหได้กำไรปอนด์นะ
ครับ ครับ ครับ
เมื่อเช้า122ที่สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
สอบนะก็มา เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
ประมาณจุดหนึ่งครับ
โอ้สบายสบาย
ครับ
ร่างกายไปที่กี่เปอร์เซ็นต์
ก็100%นะ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ4 กิโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ประมาณ50-60ครั้งครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
เด็กกาฬสินธุ์อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากชาวกาฬสินธุ์แล้วก็ FC ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะฝากไปฝากเนาะอ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีครับ